ท่าเรือแหลมฉบังจัดโครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชนในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปี 2568 ครั้งที่ 1 โดยมอบทุนการศึกษาให้เยาวชนจำนวน 23 ทุน รวมมูลค่า 446,200 บาท ณ ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง โครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาชุมชนและสังคม รอบท่าเรือแหลมฉบัง ที่ดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2557 โดยมีการมอบทุนการศึกษารวมแล้ว 521 ทุน คิดเป็นมูลค่ากว่า 7.7 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเยาวชนที่มีศักยภาพ ให้มีโอกาสศึกษาในระดับปริญญาตรี และเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศ เรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังกล่าวว่า ท่าเรือแหลมฉบังตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน จึงเดินหน้าสนับสนุนโครงการทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความมั่นคงด้านการศึกษาแก่ชุมชนรอบท่าเรือ
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99